ดวงจิตทั้งหลายนั้น ก็ย่อมปรารถนาให้ชีวิตของตนเอง เป็นไปในทางที่ดีดำเนินไปในทางที่ดี มีชีวิตที่ดีที่สุขสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นดวงจิตใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น เทวดานางฟ้าชาวฟ้าชาวสวรรค์ หรือว่าจะเป็น พญานาค ผู้ที่เป็น นาคีนาคา อยู่ใต้บาดาลพิภพ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ผู้ที่ร่ำรวยผู้สูงศักดิ์ทั้งหลาย หรือผู้ยากจน ก็ล้วนแล้วแต่ปรารถนาให้ชีวิตของตนไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน จิตวิญญาณเล่ร่อน สัตว์นรกเปรตอสุรกาย แม้แต่พยามารทั้งหลาย ก็ยังต้องการให้ชีวิตนั้นดีกว่าเดิม และดีให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ โดยปกติแล้ว จิตทั้งหลายก็ย่อมขวนขวายเอาแต่สิ่งที่ดีที่สุด ให้แก่ชีวิต จึงมีดวงจิตกลุ่มหนึ่ง ที่เขา เห็นผิดหลงผิดคิดว่าการทำ ไม่ดีการเบียดเบียนผู้อื่น ตนนั้นจะได้ดีก็เลยทำไป และทำมากยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกลายเป็นมารเพราะคิดว่าการเป็นมารนั้นชีวิตก็จะเป็นอมตะ จะไม่เกิดจะได้มีชีวิตที่ยืนยาว คิดเช่นนั้นเข้าใจอย่างนั้น ก็เลยทำไปทำไปจนกลายเป็นมาร ถึงแม้จะเป็นพยามาร แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าทางที่เขาทำนั้น มันคือการทำไม่ดีให้กับเขา เขามีความเห็นที่ผิด แต่ความตั้งใจของเขาคือตั้งใจทำให้ชีวิตของเขา ได้ดีนั่นแหละลูก มีบางกลุ่มดวงจิต ก็คิดว่าจะแสวงหาความสุขให้กับตน จึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตนนั้นได้ดี จนกลายเป็นการ เบียดเบียนผู้อื่นจนตนนั้น ต้องตกสู่นรกอเวจี และต้องกลับมาชดใช้เวรกรรมทุกยากลำบาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ดวงจิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ดี หรือกลุ่มที่ทำผิดทำบาปทำชั่ว เขาทั้งหลายก็ล้วนแล้วแต่ปรารถนาให้ชีวิตของพวกเขา ได้ดีมีสุขกันทั้งนั้นนั่นแหละลูก เพียงแต่ขึ้นอยู่กับว่าใคร จะมีความเห็นอย่างไร เห็นว่าใครทำแบบไหนจะมีความสุข และสิ่งที่ตนเห็นนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ตามหลักของกฎธรรมชาติ กฎไตรลักษณ์ในวัฏสงสารหรือเปล่า ลูกเอ๋ย ฉะนั้นบุคคลทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ย่อมปรารถนามีความสุขละลูก เพียงแต่ลุ่มหลงไปเพลิดเพลินไปตามความไม่รู้ตามความเป็นจริง ก็เลยกลายเป็นทุกข์ ที่ส่งผลมาตีกลับมาทำให้ตนทุกข์ในภายหลังเท่านั้น และหาความสุขที่แท้จริง ไม่เจอลูก ฉะนั้นถ้าหากว่าลูกทั้งหลายปรารถนา ที่จะมีชีวิตที่เป็นสุขที่สุขที่สบาย มีชีวิตที่ดี ลูกทั้งหลายก็ควรจะทำตาม ทำในประการที่หนึ่งนี้ คือการฝึกฝนตน ให้ตนได้เรียนรู้ได้เข้าใจกับกติกาของชีวิต เข้าใจกฎของเกมชีวิตนี้ ลูกทั้งหลายเอ่ย แต่ที่จริงแล้วชีวิตของเรานั้น ก็มีกฎมีกติกามากมาย หากเราทำผิดกติกาแห่ง กฎธรรมชาติในวัฏสงสาร เล่นผิดกติกา เราก็ต้องเป็นผู้แพ้ในเกม หากเราเข้าใจกติกาชีวิตได้ดีแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่ มีโอกาสที่จะชนะในเกมและหาความสุขที่แท้จริงเจอ ซึ่งกฎของเกมก็คือ กฎแห่งกรรม การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น นี่คือกฎเหล็ก ที่คลุมวัฏสงสารนี้ไว้ทั้งหมด ดวงจิตทั้งหลายผู้อยู่ในวัฏสงสารนี้ ย่อมต้องเป็นทุกข์ ถ้าหากว่าทำผิดทำชั่วทำไม่ดี ไม่มีใครหนีพ้นอำนาจ ของกฎแห่งกรรม ลูกเอ๋ย กฎของวัฏสงสารข้อที่สองก็คือ อำนาจของ กฎธรรมชาติ ที่ไม่มีใครสามารถที่จะหนีได้ คือทุกสรรพสิ่งไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ทุกสรรพสิ่งมีเกิดย่อมมีดับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล สิ่งของเข้าของเรื่องราว ป่าไม้ภูเขาธรรมชาติ แม่น้ำลำธาร ทุกสรรพสิ่ง ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทุกสิ่งเกิดขึ้น ทุกสิ่งตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามกาลเวลา แห่งตนทั้งบุคคลสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ นี่ก็คือสิ่งที่เราไม่อาจหนีพ้นได้ นี่คือกฎเหล็ก ทั้งสองข้อที่คลุมวัฏสงสารเอาไว้ รวมถึงยังมี กฎของ อำนาจแห่งกิเลสตัณหา คือกิเลสที่มันคลุมอยู่ทั้งจักรวาลนี้ มันมีอำนาจอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง คือ ความหลง เชื้อแห่งความหลงที่ครอบงำดวงจิตทั้งหลายไว้ไม่ให้รู้ตามความเป็นจริง ทำให้มึนเมาทำให้ลุ่มหลง จมอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลส ให้ดิ้นรนกันไป ดิ้นรน ให้ทุกข์ให้ทรมานกันไป ความหลงครอบงำพาให้เกิดความรัก พาให้เกิดความโลภ พาให้เกิดความโกรธ พาให้เกิดตัณหาคือความอยาก ไม่มีก็อยากให้มีขึ้นมา มีแล้วก็อยากให้มีอยู่ไม่อยากให้ดับไป ตัณหาคือความอยากและความไม่อยาก ก็เกิดขึ้นมาด้วย จึงเกิดความยึดติดลุ่มหลง เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำผิดศีลผิดธรรม ทำผิดกติกาของ วัฏสงสารของเกมชีวิต จึงตามรับผลอยู่ร่ำไป ใช้กรรมที่ตนก่อไป ด้วยกรรมไม่ดีเหล่านั้น แล้วก็เป็นไปตามอำนาจแห่งกิเลสตัณหา เป็นไปตามอำนาจ